สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ เพื่อนๆคะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับไม้มงคลที่สำคัญของเทศกาลตรุษจีนอีกชนิดหนึ่งนะคะ จะเป็นต้นอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ ไม้มงคลที่สำคัญของเทศกาลตรุษจีนนั่นก็คือต้นเฟื่องฟ้าค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าต้นเฟื่องฟ้าจะออกดอกบานสะพรั่งในช่วงเทศกาลตรุษจีนเยอะนะคะ จึงเป็นที่มาของการเรียกต้นเชื่อง อ่า ต้นเฟื่องฟ้าว่าต้นตรุษจีนนั่นเองนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะคะ ต้นเฟื่องฟ้านะคะ มีชื่อสามัญว่า Pepper Flower นะคะ จัดอยู่ในวงของบานเย็นนะคะ แล้วก็มีชื่อเรียกตามท้องถิ่นอื่นๆ ดังเช่น อ่า ถ้าแถวกรุงเทพเขาก็จะเรียกว่าดอกต่างใบนะคะ ถ้าแถบภาคเหนือก็จะเรียกว่าดอกกระดาษหรือว่าดอกโคมนั่นเองนะคะ ทางภาคกลางก็จะเรียกว่าตรุษจีนนั่นเองนะคะ ส่วนทางจีนกลางนะคะ จะเรียกว่าเย่จือฮวา หรือว่าจื่อซานฮวานั่นเองนะคะ ต้นเฟื่องฟ้านะคะจะถูกพบครั้งแรกนะคะ ในประเทศบราซิลนะคะ โดยนักพฤกษศาสตร์ชาวฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ได้ถูกนำไปปลูกยังส่วนต่างๆของโลกนะคะ เริ่มจากทางยุโรปอเมริกาเหนือแล้วก็เอเชียนั่นเองนะคะ ส่วนในประเทศไทยนะคะ ได้มีการนำพันธุ์ของต้นเฟื่องฟ้านำเข้ามาจากประเทศสิงคโปร์นะคะ ครั้งแรกเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม หรือว่าสมัยรัชกาลที่ ห้า นั่นเองนะคะ แล้วก็มีการนำเข้ามาจากต่างประเทศอีกมากมายจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ โดยสายพันธุ์ของต้นเฟื่องฟ้าในประเทศก็มีไม่น้อยกว่าต่างประเทศนั่นเองนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าต้นเฟื่องฟ้าเนี่ยเป็นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีในในประเทศไทยแล้วนะคะ ก็ยังเกิดการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่ขึ้นอีกมากมายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของต้นเฟื่องฟ้านะคะ เขาก็จะเป็นไม้ยืนต้นประเภทพุ่มนะคะ กึ่งเลื้อย มีอายุหลายสิบปีนะคะ สามารถเลื้อยไปไกลได้ถึง สิบ เมตรนั่นเองนะคะ ลักษณะของ อ่า ทรงพุ่มนะคะ ก็สามารถตัดแต่งเป็นรูปต่างๆ บังคับการเจริญเติบโต อ่า ของลำต้นได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์โดยการต้นกิ่งปักชำนะคะ เสียบยอด เจริญเติบโตได้ดีในดินปนทรายระบายน้ำได้ดีนะคะ ชอบความชื้นต่ำ แล้วก็เขาชอบแสงแดดตลอดทั้งวันนั่นเองนะคะ ใบเฟื่องฟ้านะคะจะเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ ลักษณะของใบจะเป็นรูปไข่นะคะ รูปรีหรือว่ารูปหัวใจปลายแหลมนั่นเองนะคะ โคนใบมนขอบใบเรียบนะคะ มีขนาดกว้างประมาณ สามถึงหก เซนติเมตรนะคะ ยาวประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนั่นเองนะคะ แผ่นใบเป็นสีเขียว ผิวใบเรียบนั่นเองนะคะ แล้วก็มีใบบาง มีหนามอยู่ตามง่ามใบนั่นเองนะคะ ดอกเฟื่องฟ้านะคะ จะออกดอกเป็นกระจุกตามง่ามใบและปลายกิ่งนะคะ มีหลายสีนะคะ ซึ่งที่เราเห็นว่าเป็นดอกเป็นสีๆนั่นเองนะคะ ความจริงแล้วเขาเป็นใบนะคะ ใบที่เปลี่ยนสีเขาเรียกว่าใบดอกหรือว่าใบประดับนั่นเองนะคะ มีลักษณะบางคล้ายๆกระดาษนั่นเองนะคะ ดอกเฟื่องฟ้านะคะ จะออกดอกแตกช่อออกด้วยกันนะคะ กับใบดอกนั่นเองนะคะ แล้วก็อยู่ถัดจากใบดอกจะมีสีต่างๆนะคะ ตามแต่ละพันธุ์เนาะ แต่ละช่อดอกนะคะ จะมีประมาณสามดอกนั่นเองนะคะ เพราะว่าไอ้ที่เราเห็นเห็นอยู่เป็นสีๆเนี่ย เขาก็เลยเขาเรียกว่าใบดอกเนาะ ก้านดอกเขาจะอยู่ข้างในตรงกลางบริเวณฐานใบดอกนั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่มีกลีบดอก มีกลีบเลี้ยงนะคะ เชื่อมติดกันเป็นรูปกลวยนะคะ หลอดปกคลุมด้วยขนสั้นๆ ภายในกลวยหลอดนะคะ มีเกสรตัวผู้ ห้าถึงสิบ อัน แล้วก็เกสรตัวเมีย หนึ่ง อันนะคะ ภายในประกอบไปด้วยรังไข่นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เนื่องจากว่าต้นเฟื่องฟ้านะคะ เขาจะออกดอกบานสะพรั่งในช่วงเทศกาลตรุษจีน จึงเป็นที่มาของการเรียกต้นเฟื่องฟ้าว่าต้นตรุษจีนนะคะ ดังนั้นเป็นไม้มงคลนะคะ ซึ่งคนไทยโบราณจะมีความเชื่อว่าเมื่อดอกเฟื่องฟ้าบานนะคะ แสดงถึงความเบิกบานสว่างไสว แล้วก็ความรุ่งเรืองที่ก้าวไกลในชีวิต และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านและผู้อยู่อาศัยนะคะ ควรปลูกในวันพุธนะคะ เพื่อเอาคุณ และเพื่อให้เป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้นนะคะ ผู้ปลูกควรจะเป็นสตรีนะคะ เพราะว่าดอกเฟื่องฟ้านะคะ หรือว่าต้นตรุษจีนนี้เป็นราชินีแห่งไม้ประดับนั่นเองนะคะ ผู้ปลูกก็เลยควรที่เป็นสตรีนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ
สวยงามตัดกับท้องฟ้าสีครามสวยมากเลย โอ้โห สวยมาก
ก็มาส่งต่อความสวยงามนะคะ ของต้นเฟื่องฟ้าหรือว่าต้นตรุษจีนนะคะ ไม้มงคลที่สำคัญกับเทศกาลตรุษจีนอีกชนิดหนึ่งนะคะ ให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้นะคะ ทุกคน ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ